11 เมษาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 86 ขอกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนเลยฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณพบกันวันนี้เป็น EP ป.ปลามาขายเหรียญแบ่งปัน ในวันที่ 11 เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2566 วันนี้ก็ไม่เชิงมีเหรียญเด็ดอะไรสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะเนาะก็เป็นเหรียญค่อนข้างจะ มีเหรียญหาง่ายท่านผู้ชมฮะที่ FC ติดมาเนาะก็พูดเหมือนเดิมๆแหละท่านผู้ชมเนาะแต่ก็มีหน้าที่บรรยายขายของแบ่งปันท่านผู้ชมฮะนะก็ประมาณนี้แต่ว่าเชื่อว่านักสะสมเมืองไทยเนี่ยยังมีอีกหลายคนหลายท่านที่ ยังพออยากจะได้เนาะถ้าเราต่อให้ปาปลานำเหรียญหายาก ชนิด ต่างๆมากๆเนี่ยบางคนบางท่านเขาก็เอาไปจำหน่ายขายแบ่งปันต่อหรือว่า ผู้ย่าตายายที่อยากจะได้เหรียญเก่าโบราณถึงแม้ว่าจะผลิตออกมามากอาจจะมีมากในวงการนักสะสมแต่บรรดาพี่น้องชาวไทยบางคนบางท่านอาจจะยังไม่มีเนาะ โอเคนะฮะเดี๋ยวปาปลาจะเริ่มแบ่งปันกันเลยเผื่อว่าปาปลาต้องมีงานไปทำต่อจากนี้ท่านผู้ชมฮะช่วงนี้งานเยอะมากงานเยอะกว่าเดิมดีกว่าเยอะกว่าที่13เดือนผ่านมาเนาะนับจากป.ปลามาแจ้งเกิดในวงการตรงนี้ป.ปลาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านนะที่ให้ป.ปลายืนอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะ แม่นยำหลายเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา ป.ปลาฝากขอบคุณณบัดนี้ฮะประเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าฮะท่านผู้ชมฮะด้านบนสุดอ่ะ ท่านผู้ชมฮะเนี่ยเนาะ ป.ปลายังไงป.ปลาก็ต้องนำมาแบ่งปันนะฮะเมื่อป.ปลารับเป็นของติดมาโอเคฮะท่านผู้ชมฮะ1 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2520 สภาพผ่านการใช้งานก็จริงแต่ว่าเขาก็ถือว่ายังสวยอยู่อ่ะใครเอาไปจำหน่ายแบ่งปันขายเกินเหรียญละ3 บาทได้ป.ปลาแนะนำให้เข้ามาจับเอานะฮะเพราะป.ปลาขายแบ่งปันในราคาเหรียญละ3 บาท เนาะท่านผู้ชมฮะอ่ะช่วยกันผลักดันนะฮะช่วยกันผลักดัน <laughs> ก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมป.ปลาไม่รับป.ปลาก็เขาก็ขอมาเป็นค่าส่งจะได้ค่าจัดส่งบ้างช่วยกันไปท่านผู้ชมฮะเหรียญละ3 บาท2แถวนี้ก็ประมาณสัก20กว่าเหรียญ30เหรียญถ้ามีท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเรามาดูตามสภาพที่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะนะแต่ก็ว่าไม่ใช่ถึงกับว่าเกี่ยวขี้เหร่อะไรจนเกินไปนะพูดภาษาบ้านป.ปลาขี้เหร่ <laughs> เขายังสวยงามอยู่ท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งาน1 บาทที่ระลึกอ่ะ2 บาทที่ระลึกป.ปลาจัดมาอยู่ในพื้นที่เดียวกันแถวเดียวกันเพราะว่าราคาเดียวกันก็คืออ่ะเหรียญละท่านผู้ชมฮะอ่ะตกมาถึงตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยอ่ะ2แถวอย่างนี้นะเดี๋ยวมาขั้นนิดนึงอ่ะ2แถวเนี่ยนะป.ปลาแบ่งปันไปเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญละ6 บาทเหรียญละ6 บาท1 บาทที่ระลึก2 บาทที่ระลึกวาระประมาณตอนนี้ดูเอาฮะท่านผู้ชมฮะ นะใครขาดเหรียญไหนที่เอาไปใส่ชุดนะ6 บาทถือว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานบ้างประมาณแบบนี้ท่านผู้ชมฮะใครขาดเหรียญไหนหรือใครที่เอาไปแบ่งปันต่อได้เกินเหรียญละ6 บาทป.ปลาแนะนำแล้วก็ยินดีท่านผู้ชมฮะจบจากเหรียญละ6 บาท ในตำแหน่งของเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมครับมีนักสะสมส่งมา <laughs> ดูสิฮะช่องป.ปลาเนี่ยนะเขามีอย่างละเล็กละน้อยเขาก็แบ่งปันมาแต่ป.ปลารู้สึกดีใจไม่ต้องอายนะฮะมีอย่างละเล็กละน้อยส่งมานะไม่ต้องอายขอให้เหรียญนั้นเรา ซื้อไปขายมาได้ท่านผู้ชมฮะนี่คือ1บาทตราแผ่นดินปี05เหรียญ1บาทขนาดใหญ่รัชกาลที่9ของเราท่านผู้ชมฮะเหรียญละ7บาทโอเคไหมฮะเอา6บาทดีกว่าเอา6บาทนะ ลืมไปป.ปลาให้ตั้งใจจะให้6บาทเนาะเดี๋ยวเข้ามากันเยอะๆก่อนอาจจะยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เอาเหรียญละ6บาทจำได้ฮะปี30เนาะเอาไปเลยฮะอันเนี้ยที่จริงเขาสวยนะท่านผู้ชมนะเขาสวยนะเนี่ยนะอ่ะไม่เป็นไรเอาไป13บาทเลยเนาะเอาไป13บาท6บาท13บาทมาท่านผู้ชมฮะไหลลงมาดูด้านล่างดูเหรียญออกไหมท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญเก่าเก็บนะฮะเหรียญเก่าเก็บจะแตกต่างจากด้านบนนิดนึง ถ้า <coughs> ดูแล้วเขาจะมีความเงาที่เป็นธรรมชาติแตกต่างกันตรงนี้เขาเป็นเหรียญผ่านการใช้งานจริงๆตรงนี้เป็นเหรียญอยู่ในอัลบั้มซองท่านผู้ชมฮะสามารถเอาไปทำความสะอาดหรือจะเก็บเดิมๆแบบนี้ถ้าหากท่านไม่มีเวลาแต่ท่านเป็นผู้ขายเหรียญและแบ่งปันเหรียญยึดอาชีพขายเหรียญเนี่ย ก็ถ้ารับเกินเหรียญละ10บาทได้ให้มาเอานะฮะป.ปลาขายออกให้เหรียญละ10บาทท่านผู้ชมฮะ นะเหรียญละ10บาทของดีถ้าขายราคาต่ำดูแล้วทำไมเหมือนเป็นของไม่ดีท่านผู้ชมฮะที่จริงเขาเป็นของดีเพียงแต่ว่าเขามียอดจำนวนการผลิตเยอะนะฉะนั้นก็เราจะแบ่งปันในราคาที่ไม่แพงนะถ้าสวยกว่านี้ก็อาจจะแพงกว่านี้แต่ดูเหรียญให้เป็นท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหรียญเก่าเก็บนะฮะเป็นเหรียญเก่าเก็บถ้าหากใครเอาแบ่งปันได้เกินราคา10บาทป.ปลาแนะนำให้เข้ามาเอาป.ปลาแบ่งปันในราคา10บาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะก็ติดกันมาเรื่อยๆมีทั้งสภาพใหม่สวยงามแต่ไม่ถึงกับ UNC หมดทุกเหรียญแถวล่างแต่ด้านบนเป็นเหรียญผ่านการใช้งานฮะขาดการเก็บรักษานี่คือเหรียญ10บาท2สีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะด้านบนสุดเป็นสภาพผ่านการใช้งานเก่าๆบ้างแต่เขายังคมสวยท่านผู้ชมฮะเขาไม่ได้ขาวหม่นสังเกตไหมฮะ ว่าเขาไม่ได้ขาวหม่นนะป.ปลาแนะนำให้ดูเหรียญให้เป็นนะฮะถ้าขาวหม่นเนี่ยเขาจะออกอาการอย่างหนึ่งนะอ่ะแถวนี้ก็ปะปนดีกว่าก็มีขาวหม่นอย่างเงี้ยอ่ะนิดๆ ใครอยากได้ฮะเหรียญละ18บาทเรามีกันอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะ นะ15 วาระไม่ซ้ำเหรียญละ18บาท ผ่านการใช้งานใช้คำว่าผ่านการใช้งานแต่สภาพก็อ่ะประมาณนี้ไม่ใช่ขี้เหร่จนเกินไปฮะถ้าหากใครทำความสะอาดเป็น18บาท15 วาระไม่ซ้ำแถวล่างท่านผู้ชมฮะเป็นสภาพใหม่ค่อนข้างใช้คำว่าถ้าเปรียบเทียบกับด้านบนเขาจะเป็นใหม่สวยงามกว่าป.ปลาขอใช้คำว่า ใหม่สวยงามขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะอ่ะใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ เขามีหลายวาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป้าดูก่อนมีกี่วาระเนาะจำไม่ได้อ่ะน้ำทองยังจับกันอยู่เลยบางเหรียญเห็นนะฮะอ่ะเนาะก็ไม่ครบซะทุกเหรียญ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ท่านผู้ชมฮะมี14วาระไม่ซ้ำแต่เหรียญเนี่ยเขาเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะตัวติดหายากนิดหนึ่งนะเขาได้รับความนิยมในวงการของเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเอาแถวนี้ก่อนเนาะด้านบนใช่ไหมฮะผ่านการใช้บ้างเหรียญละ18บาทด้านล่างใหม่ๆเดี๋ยวท่านผู้ชมดูเอานะฮะดูเอานะฮะเหรียญละ19บาทเอาไปเลย54วาระไม่ซ้ำที่จริงขาย20บาทยังได้นะฮะนะเราจะเห็นช่องทางต่างๆตามเพจตามหนังสือเหรียญเดียวเนี่ยท่านผู้ชมฮะ <coughs> เหรียญเดียววาระเดียวเนี่ย บางครั้งเนี่ย30 40 59ใช่ไหมฮะ แต่ก็เป็นวิธีการขายของ บรรดายึดอาชีพแบบนี้เหมือนปาปาเนาะก็อันนี้เป็นแบบปาปามาบอกกล่าวให้ฟังเอาง่ายๆเลยชุดแถวล่างฮะสวยงาม59บาทนะอนาคตน่าจะ20บาทไหมที่จริงปาปาราคามาตรฐานน่าจะ20บาท25บาทด้วยซ้ำเดี๋ยวปาปาจะขอค่อยขยับหรือว่ายังไงก็ว่ากันใหม่วันนี้เราไปใน18บาท19บาทกันก่อนตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเขาเป็นเหรียญผ่านการใช้งานอ่ะเนี่ยนะไปทำความสะอาดเล็กน้อยช่วงนี้ปาปางานยุ่งมากท่านผู้ชมฮะนะอาจไม่ได้ดูแลทั่วถึงในการทำความสะอาดเหรียญนี้ปาปาขอ40บาทฮะนะถ้าใหม่กว่านี้เขาจะแพงกว่านี้อยู่แล้วแหละนะท่านผู้ชมนะ โอเคไหม40บาทฮะอ่ะปื๊ดเราจบจาก10บาท2สีที่ลึกเรามาดูท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญชุดสตางค์นะประมาณนี้ผ่านการใช้งานแต่ไม่ผ่านการล้างนะที่จริงถ้าไปล้างก็จะสวยกว่านี้แต่ปาปาอยากให้เขาอยู่ในสภาพเดิมๆไปก่อนนะโอเคไหมฮะนี่คือเหรียญชุดสตางค์ปีพ.ศ. 2500นะปีพ.ศ. 2500 ประกอบไปด้วย5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์แล้วก็มาสิ้นสุดที่1บาทท่านผู้ชมฮะ หลายคนอาจจะยังไม่มีนะเรามีกันอยู่2ชุดเท่านั้นเองใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะดูสภาพกันก่อนนะสภาพเหรียญนี้ก็ทุกเหรียญผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมนะผ่านการใช้งานฉะนั้น ความมาตรฐานของเหรียญ อาจจะไม่เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นมีร่องรอยหรือว่าขอบบิ่นเอยอะไรเอยท่านผู้ชมฮะนะ ประมาณนี้เนาะเอาใครอยากได้ชุดนี้ท่านผู้ชมฮะเขาจะมีรอยขอบไม่ค่อยสวยนะนิดนึงหรือว่ามากก็บอกกันไปนะ ชุดเนี้ยชุดแรกเนี่ยปอปาขายให้150 บาทไปก่อน150 บาทนะพอมาติดตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญ1บาทเขาจะสวยกว่านะก็ตามสภาพเนาะ ตรงเนี้ยเอาสักเท่าไหร่ดีเอ่ยท่านผู้ชมฮะเอาขอเพิ่มอีก10 บาทแล้วกัน EP หน้าก็แพงกว่านี้ที่จริงปาปาเคยขายแพงกว่านี้นะหลายคนอาจจำได้หรืออาจจะต่ำกว่านี้เนาะก็ชุดนี้ชุดแรก มีขอบบินเล็กน้อย150 บาทบอกไปแล้วนะฮะ บอกไปแล้วนะฮะ150 บาทชุดนี้ขอ160 บาทโอเคไหมท่านผู้ชมโอเคไหม หายใจไม่ทั่วท้องฮะพูดเร็วเหนื่อยเหนื่อยท่านผู้ชมฮะ <laughs> จบจาก ชุดปีพ.ศ. 2500 เราเลื่อนมาดูข้างล่างฮะเผื่อใครอยากมีเก็บสะสมนะเวลาปอปามีมาเราก็มีทั้งเหรียญเด็ดแล้วก็เหรียญที่รับรองลงมาท่านผู้ชมฮะเป็นสภาพที่ค่อนข้างจะสวยนะหากใครบางคนที่ยังอยากจะได้หรือยังไม่มีนะก็เป็นสภาพสวยเหรียญของรัชกาลที่9ฮะสมัยหน้าเราอาจจะหาพบเจอกันยากแต่เชื่อว่าหลายคนหลายท่านเริ่มเก็บกันแล้วล่ะนักสะสมชาวไทยหรือว่าประชาชนชาวไทยสำหรับเหรียญ10 บาท 2 สีท่านผู้ชมฮะเป็น10 บาท 2 สีหมุนเวียนฉะนั้นคำว่าหมุนเวียนโอกาสข้างหน้าเนี่ยเขาก็คงจะเก่าไปเรื่อยๆถ้าใครรีบเก็บซะตอนนี้อันนี้ปอปาแนะนำนะฮะวันหน้าก็อาจจะมีการซื้อขายกันได้บ้างไหมก็คงต้องติดตามกันไปแต่ปอปาไม่ได้รับรองตรงนั้นนะฮะเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะ เหรียญละ25 บาทเหรียญละ25 บาทที่จริง EP ที่แล้วปอปาลองขายแพงท่านผู้ชมฮะถูกท้วงติงนะเขาก็ยืนยันมาว่าเป็นเหรียญที่ ไม่ได้ติดอันดับทำไมปอปาต้องไปขายระดับนั้นก็มีเพียงไม่กี่คนที่ออกความคิดเห็นมาปอปาก็เลยต้องมาจับจุดนั้นมาปรับสภาพตรงนี้ก็จริงอย่างเขาว่าท่านผู้ชมฮะเพราะไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายาก เขาเป็นเพียงเหรียญที่ใหม่ขึ้นมาอ่ะปอปาก็บางอย่างทำตามใจได้ปอปาก็ทำตามใจเนาะอ่ะถ้ายังไม่เล่นหารก็ไม่เป็นไรปอปาขอ25 บาทฮะนะ25 บาทโอเคเนาะแต่ว่าไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรใครพบเจอเหรียญมีน้ำทองจับบ้างก็ให้แนะนำให้เก็บไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะอย่างน้อยๆก็เป็นคุณค่าทางจิตใจของเราเพราะสภาพผ่านการใช้งานเราเห็นกันอยู่กันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองโอเคท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นลงจาก แท่นตรงนี้มาด้านล่างอ่ะอันนี้เป็นเหรียญปีต้นไม้ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมเอาใครอยากได้ฮะปะปาให้ไปนะสภาพอย่างนี้ปะปาให้ไป30 บาทเอาไปเถอะท่านผู้ชมนะมีอยู่เหรียญเดียวไปทำความสะอาดเอาเนาะหรือว่าอยากได้เดิมๆแบบนี้ก็แล้วแต่30 บาทถ้าน้ำเงาจับก็สูงขึ้นมาถ้าน้ำทองเข้าไปบวกสูงขึ้นไปอีกฉะนั้นซื้อขายเหรียญแนะนำท่านผู้ชมฮะนะอย่าไปเสียดายราคาอย่าไปเสียดายเงินท่านผู้ชมฮะหากเหรียญจุดไหนตรงไหนเขาสวยพอโอเคนะฮะภาพรวม30 บาทฮะปีต้นไม้สำหรับเหรียญ2 บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่2เหรียญเอาไปเลยท่านผู้ชมนะ2เหรียญ2เหรียญ เหรียญละ20 บาทเอาไปเหรียญละ20 บาทเนาะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามีอยู่1เหรียญเป็นของแท้ฮะของแท้ถ้าใครดูเป็นดูไม่ยากนะใครที่มีก็สามารถส่งตรวจสอบได้นะฮะโอเคนะฮะนี่คือเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมปีพ.ศ. 2515 ชนิดราคา5 บาทเหรียญนี้ถ้าใครดูดีๆนะฮะสวยนะฮะสวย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 อย่าไปมองสิ่งเจือปนว่ามีขี้ไคลมีคราบไข่โทษทีท่านผู้ชมฮะบ้านปอปาเรียกไม่ค่อยเหมือนใครอ่ะอย่าไปดูตรงมีคราบไข่ดูตรง อ่ะดูท่านผู้ชมฮะเครื่องลาดปอปาใช้คำว่าเครื่องนุ่งห่มยังไงดีเอ่ยอ่ะปอปาพูดผิดกราบขอประทานอภัยนะปอปาเป็นคนบ้านนอกฮะพูดจาก็จะบ้านนอกติดบ้านตัวเองท่านผู้ชมฮะ พูดแล้วมันปากอ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ 170 บาทฮะท่านผู้ชม เพราะเขาสวยดูเนื้อเหรียญนะฮะยังไม่มีร่องรอย สิ่งแปลกปลอมมาเจือปนสำหรับรอยขนแมวเขายังสวยอยู่นะ170 บาทฮะเหรียญนี้ใครยังไม่เล่นก็ไม่เป็นไรฮะยังไม่เล่นก็ไม่เป็นไรโอเคเนาะเรามีกันมาเหรียญเดียวท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นนี่คือโค้ดหายากลำดับที่2ของเหรียญ5 บาทครุฑตรงหรือว่าครุฑผ่าปีพ.ศ. 2525 สรุปแล้วมีโค้ด25 26 27 28 29 โค้ด25เป็นโค้ดแรกท่านผู้ชมฮะทางหน้าเหรียญแล้วก็ในตัวนกวายุพัก อย่าลืมเล่นหานะท่านผู้ชมขณะที่ประปานำเข้ามาได้วันหน้าอาจจะยากนะใครที่ยังไม่มีฮะท่านผู้ชมฮะผลิตออกมา 500,000 เหรียญหายากลำดับที่2แล้วเหรียญเนี่ยเป็นต้นตำนานนะท่านผู้ชมครุฑตรงเนี่ยนะ เป็นต้นตำนานมาหลายสิบปีเลยที่บอกว่าเหรียญผลิตน้อยราคาเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้อ่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าเก็บฮะ เก่าเก็บเกรดยังไงดีฮะเกรดรองลงมาอันนี้ก็เกรดสูงมาหน่อยนะอันนี้เป็นสภาพเก่าเก็บจริงๆท่านผู้ชมฮะอันนี้อาจจะหมองนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะอ่ะถูกเก็บจากนักสะสมไปแล้วล่ะแล้วก็ส่งต่อช่องของปอปาโค้ด25 2เหรียญนี้ทำไมปอปาแยกเว้นวรรคไว้2เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ สภาพนี้ ใครอยากได้ฮะใครอยากได้450 บาทท่านผู้ชมฮะ ในนามของเหรียญในต้นตำนาน ตัวติดผลิตน้อยหายาก450 บาทฮะเป็นเหรียญเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะนะเก่าเก็บแต่อยู่ในเกรดที่จะใช้คำว่าเกรดดีท่านผู้ชมฮะเกรด B ใช่ไหมฮะนะอันนี้เป็นเหรียญเก่าเก็บเกรด A ท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบสีผิวนะฮะปาแยกไว้ให้แล้วอันนี้เกรด A ฮะท่านผู้ชมเก่าเก็บเกรด A นะถ้าน้ำทองจับจริงๆเนี่ยเขาจะมีน้ำทองแบบทองจริงๆเลยแหละเหรียญเนี่ยแต่โอกาสที่พบเจอค่อนข้างยากนะ อ่ะอันนี้เป็นเก่าเก็บเกรด A ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ500 บาทหรือใครอยากจะได้เกรด B ท่านผู้ชมฮะนะก็เหรียญละ450 บาทท่านผู้ชมฮะจำนวนการผลิตเพียง 500,000 เหรียญเท่านั้นเองจะมีประชาชนชาวไทยได้ครอบครองเพียง 500,000 คนเท่านั้น 500,000 ท่านเท่านั้นก็ลองไปพิจารณาดูท่านผู้ชมฮะที่จริงแล้วอยู่ในโซนของเหรียญหายากนะเป็นครั้งแรกที่ช่องของปอปานั้นได้นำมาเผยแพร่แล้วก็นำมาแบ่งปัน โอเคนะฮะลองดูท่านผู้ชมฮะ ย้ำนิดนึงนะฮะสภาพนี้จะอยู่ราคานี้แต่สภาพใหม่สวยงามกว่านี้ก็จะราคาสูงกว่านี้ท่านผู้ชมฮะนี่อ่ะเก่าเก็บเกรด A เก่าเก็บเกรด B ท่านผู้ชมฮะนะ โอเคไหมฮะจบจากตรงนั้นมาถึงรายการสุดท้ายเอาเหรียญละ60 บาทท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานฮะไม่ผ่านการใช้งานนะใครอยากได้ปิดรายการตรงนี้ของเหรียญรัชกาลที่8นะท่านผู้ชมฮะด้านหลังเป็นครุฑด้านหน้าเป็น พระบรมรูปของรัชกาลที่8ของเราเป็นรูปแบบของพระเศียรเล็กถ้ารูปแบบพระเศียรโตเนี่ยโอ้โหเอาแล้วท่านผู้ชมมาควบกล้ำไม่ถูกแล้วถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรโตเนี่ยราคาเขาจะสูงนะ ราคาเขาสูงกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นรับซื้อเข้าหรือขายออกสำหรับ25 สตางค์50 สตางค์ก็ตามแต่ท่านผู้ชมฮะเขาจะผลิตออกมาเป็น2รูปแบบที่ปาปาเคยทำคลิป นำเสนอไปบ้างแล้วแต่รายละเอียดอาจจะไม่ถึงกับครบสักเท่าไหร่ ท่านผู้ชมฮะเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายสำหรับ EP ป.ปลามาขายเหรียญในวันที่ 11 เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2566 EP ที่ 86 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นบรรดานักสะสมที่เป็นผู้ขายเหรียญหรือว่าผู้ที่มาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลาสวัสดี FC ฮะท่านผู้ชมฮะ สวัสดี FC ชาวคอมเมนต์สวัสดีเสือลายที่ส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบช่วงนี้ เหรียญเข้ามาเยอะฉะนั้นก็อาจจะล่าช้านิดนึงแต่ป.ปลาก็พยายามบอกว่า จะให้ตอบทันวันต่อวันไปถ้าเหรียญไหนไม่อยู่ในโซนช่องป.ปลารับซื้อป.ปลาอาจจะไม่ได้คุยนานสำหรับนักสะสมท่านนั้นให้ท่านไปปรับปรุงแล้วก็คิดอย่าคิดว่าช่องป.ปลาไม่รับซื้อจริงล็อกส่งเหรียญไปเมื่อไหร่ก็ไม่เห็นรับสักทีไม่เห็นรับสักทีฉะนั้นให้ท่านกลับไปพิจารณาเหรียญของท่านด้วยว่า <coughs> ช่วงนี้เขาอาจจะ เหรียญแบบที่ฉันมีอยู่เนี่ยเขาอาจจะไม่รับมั้งเพราะว่าเขาอาจจะซื้อขายไม่ได้ทันท่วงทีโอเคไหมท่านผู้ชมเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าโบราณเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเหรียญที่ผ่านมาหลายปีบางเหรียญบางชนิดราคาอาจจะผลิตออกมาเยอะ อาจจะไม่ส่งผลให้นักสะสมชาวไทยเราเนี่ยมีการเล่นหาหรือว่าซื้อทันท่วงทีอาจจะขายไม่ได้ฉะนั้นป.ปลาก็ฝากบอกตรงนี้แล้วแนะนำท่านผู้ชมฮะ <coughs> หลายคนหลายท่านนะฮะอาจจะเวลาท่านมีน้อยส่งเหรียญ <coughs> ส่งเหรียญ25 สตางค์ท่านผู้ชมฮะจำนวนหลายเหรียญยกตัวอย่างให้จำนวนหลายเหรียญแบบนี้เลยนะถ่ายภาพไกลเอา25 สตางค์มาวางคู่กับเหรียญ1 บาทที่ระลึกอ่ะแล้ว1 บาทที่ระลึก2 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมมาวางเต็มไปหมดเลยก็ดึงภาพขึ้นมุมสูง ทางเราเนี่ยพยายามจะขยายภาพแล้วนะฮะขยายหน้ากล้องแล้วแต่ไม่สามารถที่จะดูรายละเอียดของเหรียญได้ตรงนั้นอีกจุดหนึ่งว่าทำไมช่องประปาอาจจะดูแล้วไม่ตอบกลับคือทางเราหมดความสามารถที่จะขยายภาพท่านดูได้เหรียญบางเหรียญถ้าดูสภาพไกลท่านผู้ชมฮะเราไม่เห็นเหรียญผุเราไม่เห็นปีพศ เราไม่เห็นเนื้อเหรียญ เราไม่จำไม่ได้ว่าชนิดราคาเท่าไหร่ถ้าหากเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมด้วยไปอยู่ปะปนกับเหรียญที่เหล่าบรรดาที่ปาพูดมาข้างต้นเนี่ยเราไม่สามารถรู้เลยว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญดีเป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญรับซื้อจริงๆนะเพราะเขาอาจจะไปอยู่ปะปนกันเนี่ยถ่ายภาพสูงเนี่ยท่านผู้ชมฮะรับรองเลยว่าป.ปลาขยายยังไงก็ไม่ไหวฉะนั้นป.ปลาแนะนำว่าถ้าท่านจะส่งเหรียญ1 บาท ท่านวางให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมท่านผู้ชมฮะนะรูปสี่เหลี่ยมอย่าให้เกิน 10-20 เหรียญแล้วก็ถ่ายรูปดึงภาพเนี่ยประมาณท่านผู้ชมฮะ2 4 5 5 10 15 เหรียญน่ะนะท่านผู้ชมถ่ายมาเลยคลิกใช่ไหมฮะแล้วเวลาเราขยายภาพเราจะเห็นชัดเจนแล้วเราจะ <coughs> ตอบกลับบอกราคารับซื้อหรือไม่รับซื้อแบบชัดเจนทันท่วงทีฉะนั้น <coughs> เข้าใจทางช่องนิดหนึ่งนะฮะใครที่ส่งเหรียญ1บาท5บาท2บาท7บาท8บาท9บาท10มาก็ตามถ้าอยู่ในวงกลมใหญ่ๆเลยเนี่ยปอปาเข้าใจท่านอาจจะไม่มีเวลาหรืออาจจะไม่รู้วิธีการถ่ายเหรียญประเมินถ่ายรูปมาท่านผู้ชมฮะแนะนำเราไม่ได้ถ่ายรูปส่งมาเป็นของกำนันนะท่านผู้ชมนะฮะเราถ่ายรูปมาประเมินราคาฉะนั้น ใครที่ถ่ายรูปมันเป็นของกำนันภาพรวมดึงภาพไกลๆนี่ท่านผู้ชมเอ๋ยนะแอดมินเขาไม่มีความสามารถพอเขาอาจจะปัดหนีไปก่อนนะเพราะช่วงนี้มีหลายคนหลายท่านแล้วเราก็ให้ราคาไปไม่ไหวเวลาเราจะคลิกเพื่อไปเขียนตัวเลขบอกราคาท่านผู้ชมฮะเวลาเราขยายขึ้นมาปั๊บพอเราคลิกปุ๊บใช่ไหมฮะ ภาพเนี่ย แทบจะให้เราเขียนตัวหนังสือไม่ได้เลยท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเหรียญอยู่ไกลฉะนั้นเหรียญจะเล็กหมดทุกเหรียญเลยฉะนั้นปอปาแนะนำนะฮะว่าให้ถ่ายมาทีระดับนี้ดีไหมฮะเนี่ยให้อยู่ระหว่างกลางกล้องจุดศูนย์กลางได้กี่เหรียญนะท่านลองไปดูเหรียญท่านถ่ายแบบเนี้ยแล้วเราจะขยายภาพเห็นชัดเจนท่านผู้ชมเชื่อปอปานะฮะนะแล้วเราก็จะบอกได้ทันท่วงทีว่าอ๋อเหรียญของท่านเนี่ยสภาพเขาไม่สวยนะเหรียญนี้จะได้เท่านั้นเท่านี้หลายคนคิดว่าเอาละวะถ่ายภาพรวมไปก่อนเลยยังไงเดี๋ยวปอปาตีราคามาให้อันนั้นคิดผิดอย่างชัดเจนนะฮะยิ่งใครที่ทำตามที่ปอปาบอกไปก่อนนะคนคนนั้นเขาอาจจะส่งภาพมาทีหลังแต่เขาได้รับ การตอบรับที่เร็วกว่าได้ขายเหรียญที่เร็วกว่าฉะนั้น นะถ้าหากใครถ่ายรูปเหรียญมาไม่ปรับปรุงตรงนี้หากเราดูแล้วไม่ตอบกลับไม่อ่านท่านผู้ชมฮะอย่าเพิ่งท้วงติงว่าช่องปอปาไม่รับซื้อนะฮะ นะท่านผู้ชมฮะเนาะก็ลองไปปรับปรุงอย่างที่ปอปาบอกไปก่อนท่านผู้ชมฮะแล้วเราจะประสบผลสำเร็จคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ